สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก กันยายนนะคะ คุณได้ Emperor กลับหัวส่วนเขาได้ The Sun กลับหัวนะคะไพ่ดีทั้งคู่เลยแต่ขึ้นมาแบบกลับหัว ก็แปลว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงอะที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะ อาจจะหมายถึงเรื่องงานก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรัก แฟนคุณได้ The Sun ที่กลับหัว พลังงานบวกเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้ว ช่วงนี้เขาอาจจะหนักนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการเงินหรือว่าสุขภาพ แต่เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะจักรวาลจะส่งพลังงานบวกมาช่วย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์อยากให้อดทนประคับประคองไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเคลียร์ มันมีไพ่ communicate clearly ที่มารออยู่ก็คือการเปิดอกคุยกัน การเคลียร์ใจ แล้วก็ new love ก็หมายถึงการให้อภัยกัน แล้วก็ให้โอกาสกันใหม่นะคะ สบายใจได้นะ คนโสดสนิทนะคะ เร็วๆนี้นะ จะได้เจอกับคนที่ใช่ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้นะคะ